สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ FM 106 MHz ขอเสนอ ข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์
หลวงพ่อวิริยังค์กล่าวไว้ว่า บุญทำมากเท่าไหร่ก็เรียกว่าสะสมบุญ บุญเหล่านี้แหละเมื่อทำมากๆเข้า มันจะกลายเป็นวาสนา เมื่อวาสนามากๆเข้า เขาก็เรียกว่าบารมี